สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีน่าะตื่รอ้นหนักนในแล้วอยู่กางขับรถสีลงไปทำงานพี่น้องเลยที่แต่แ่าแกเปให้ครับรถขึ้นมาห้องรถให้ขี่ขันหนึ่งน้องเอ้เห็นมอง่อแพงอยู่ไกล่นก็เลยเอารถให้ขี่ันหนึ่งนากตืนกําลังสีลม จะเปนซียลังซิตแพี่นองสพาพลอยนักโเสียลังซิตผังนเสียอังซิตที่นอ้างเขาตลาดพี่นอกใหญ่อลัง,างก,รงการตลาดสิเม,มือง ตลาดเป็นตลาดผลไม้นี่ geliyor. ตลาดดูเรียนตลาดไม่ต่างนั่นจะเป็นแตงนั Não, world, right? mornings, right? ้นสิเป <Ć> ็นแตงโมพี่น้องแตงแตงโมไก่เต๋อพี่น้องอาวินก็กลับไปกลับมาแปดสิบบาทพี่น้องรถแกก็ไหว Fala stop moving up เขา,าหอดตลาดแล้วนี่หอดแล้วเขามาหอดกับรถติดรถพี่น่องเอยรถล,ลายนี่ตลอดติดเงวเลย ลงมาหอดเลยพี่น้องหอดเลยกิ <Get. S 2> ตอนนี้ก็ออกมาส่งของพี่น้อ,องเลนรถส่งของอยู่เนาะขายดีพี่น้องเลยนี่ขายดีอยู่อาลับคึกหักนั่มอไซด์ส่งของเนี่ยเลยพี่น้องเวลาลูกค้ามาสั่งกระซงไป แต่เจนพี่น้องเขาไปในโดมในตลาดห่อนตลาดห่อนนี่มีแต่รถลักน้องร้ายขนาดเลเลียงรถไทหรถมั่นขายของเต็มเลย ส่งของวนไปพี่น้องมือนี่ขายดีเป็นห่อเหมือนิบ่นลอง แบบเดียวเดียวกับสงการแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ไฟท้อต้นหอมเต็มหลดเลยโอ้โหต้นหอมโลดได้แล้วพี่น้อง ล่านรถเเทนพี่น้องมีแต่รถหะเทนเป็นบ่องจอดรถะเทนนี่นตอนนี้ก็มาส่งของอีกแล้วพี่น้อ,นนงองอกาด้อมโอลภา ดีมีน้องขายดีส่งของโลลัลเาเบาแพงแหละก็ได้ไปใช้โดยพี่น้อง วนไปเวียนมาวนไปเวียนมาอยู่แถวตลาดนี่แหละ,หละส่งของรับเขาครับหน้ามีพี่อ่ะพี่นอ้องร้านอาหารกา็หลายหลายาหารแบบไกรก็แบบมีรดอันนี้รถดน้อยพี่นอ้อง ็นแถวลดน้อยเขามาจอดขายพักท,ทั้งฝุ่นเป็นแถวลดวกลรอสิบอ้อของเราแพงอยู่เป็นในของไทยของงินพี่น้องเลยนี่ก็มาหอดตีสองกว่าพี่น้องได้เวลาวนรถอีกแล้วบางคันกับเบิร์บางคันกับเรือพี่น้องคันได้เบิร์กับเมื่อคันได้เรืเอ,อกควนขายต่อตลาดนัด ได้กัอยากเบิร์ดพี่น้องมือนี่ค้ายดีอา่าอันนี้ของเหลือในรถเชนพี่น้องเลย าบ่งจอดรถก็พี่น้องห้าจอดบ่งจอดรถข้าเล็กดวงเงาพี่น้องอยู่ตลาดชิ้เมืองคือคักกันรอออด กาโอันนี้อยู่ท้ายตลาดพี่น้องอยู่ท้ายตลาดน,นี่รถไปทำความสะอาดชีน้องทำความสะอาดตลาดนี่ซิมีอันแองบ๊อบัดน้ำเสียพี่น้องโอเคพี่น้องบอลแพงกสิขอปิดคลิปสำนึก,ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บอแพงนี่ชี้สำคัญ อย่าขำโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อพอมีรายได้เนี่ยสบายดีสบายดี